เรียนแบบครูอ้ายวันนี้พามาดูเบื้องหลังการถ่ายรายการ coolcruจารย์เจ๋งวันที่สองค่ะ วันนี้เป็นการถ่ายกิจกรรมการเรียนการสอนกับเด็กๆในห้องเรียน เด็กๆตื่นเต้นแค่ไหนครูอ้ายยิ่งตื่นเต้นคูณเป็นสองเท่าเลยค่ะ ถ่ายเสร็จต่อจากนั้นพี่ๆทีมงานก็มาเตรียมเซตฉากรอสัมภาษณ์เด็กๆ ที่ได้เรียนกับครูอ้ายตื่นเต้นไปกับเด็กๆด้วยเลยค่ะ ซึ่งบางคนครูอ้ายไม่รู้มาก่อนเลยว่าเด็กๆจะพูดสื่อสารได้ดีขนาดนี้ ต่อจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยครูอ้ายอีกหนึ่งเซตค่ะ ก็ยังคงตื่นเต้นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือประทับใจพี่ๆทีมงานมาก น่ารักที่สุดเลยค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะครูอ้ายก็ต้องขอขอบคุณรายการ ขอบคุณพี่ๆทีมงาน ขอบคุณผู้บริหารคณะครูและก็เด็กๆนักเรียนทุกคน ที่ได้มอบโอกาสและก็ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของรายการในครั้งนี้ค่ะครูอ้ายจะบอกว่าดีใจหลาย ตื่นเต้นแฮง อิ่มอกอิ่มใจครูอ้ายคงอิ่มอกอิ่มใจไปอีกสามวันเลยทีเดียวค่ะทุกคน